สวัสดีครับสมพร Channel ครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะนะครับ นำ10 เลขเด็ดเลขดังนะครับ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่มาฝากทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ10 อันดับเลขดังนะครับ หางที่1ก็มีนะครับ66นะครับหางที่2มี82หางที่3ก็มี67นะครับหางที่4มี89นะครับหางที่5มี29นะครับ หางที่6มี21หางที่7มี64นะครับหางที่8มี25หางที่9มี65นะครับ หางที่10มี13นะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับแอดก็ให้เป็นตัวนี้นะครับ89นะครับ89นี่ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยนะครับ สถิตินะครับของปีที่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะเข้าไป แต่ก็ มีส่วนน่าลุ้นนะครับแอดว่านะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกของแอดเองนะครับ แล้วเลขตัวนี้นะครับจะคล้ายๆของเลขแอดนะครับที่วันนี้แอดไปธุระมาแล้วได้โชคกลับมานะครับเดี๋ยวแอดจะบอกด้วย ใจนะครับให้ด้วยใจไปเลยนะครับเอาลอตเตอรี่ เลขของแอดเองนะครับที่ ซื้อมาวันนี้นะครับให้ทุกท่านได้รับชมไปเลยนะครับให้ด้วยใจไปเลยครับ นะครับแอดก็ให้ ที่น่าลุ้นนะครับก็จะมี นี่นะครับ แอดจะให้ทั้งหมด4หางนะครับที่น่าลุ้นนะครับ ที่น่าลุ้นก็มีนะครับ65นี่ก็ ไปตรงเลขของ หลวงปู่เดือนชัยนะครับ5แอดก็ให้ลุ้น ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมดนี่นะครับ ก็จะมี89นะครับ64แล้วก็65แล้วก็13นะครับนี่นะครับ แอดก็จับคู่ให้นะครับ ในงวดวันที่1นะครับเมษายน 2564นะครับต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับ เดี๋ยว เรามาดูลอตเตอรี่ของแอดกันเลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ดูเลยนะครับลอตเตอรี่ของแอดนะครับ นี่นะครับนี่เป็นลอตเตอรี่ของแอดนะครับ นี่นะครับ แอดจะ บอกทีละใบก็แล้วกันนะครับว่า แอดตามมาตลอดนะครับแล้ว ก็มีได้บ้างนะครับแล้วก็เฉียดบ้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามารุ้นกันเลยนะครับว่าแอดเสี่ยงโชค กับเลขตัวไหนบ้างนะครับลอตเตอรี่งวดนี้นะครับก็จะมีนี่นะครับ ดูกันไปเลยครับ ท่านนะครับนี่นะครับ นี้ใบแรกนะครับใบแรกของแอดนะครับ อันนี้เป็น ตัวแรกจากแอดเองนะครับ แอด เป็นตัวเลขทำมือนะครับได้แล้วก็แอดก็ไปเสี่ยงโชคมานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับแอดก็จะนี่นะครับที่ให้มานะครับ แอดจะเขียนเป็น จับ เป็นคู่3ตัวกันแล้วกันนะครับ แล้วแต่ท่านจะจับคู่เอานะครับแต่ของแอดจะจับคู่ให้นะครับเป็น นี่นะครับ นี่นะครับแอดจับคู่ให้นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับอันนี้เป็นใบแรกนะครับ เดี๋ยวใบแรกแอดจะ สรุปให้ดูนะครับใบแรก ใบแรกนะครับแอดจะสรุปให้เลยนะครับใบแรกนะครับของแอดนะครับ เป็นเลขทำมือนะครับแอดจะ สรุปให้เป็นนี่นะครับของแอด376นะครับแล้วก็648นะครับ48นะครับแล้วก็76นะครับ ก็แอดถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยเลยทีเดียวนะครับที่แอดลุ้นนะครับ ใบแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวมาดูใบที่2กันต่อเลยนะครับใบที่2แต่นี่นะครับใบที่2มาแล้วนะครับ อันนี้ ล็อตนะครับล็อตใบที่1นะครับ ใบที่1นะครับอันนี้ล็อตใบที่2นะครับ ล็อตใบที่2นะครับ แอดก็จะนี่นะครับของแอดนะครับล็อตของแอดเองเลยนะครับ แอดก็จะจับคู่ออกมานะครับ แยกออกมาเลยนะครับ นี่นะครับล็อตใบที่2ของแอดนะครับ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ดูเลยนะครับ สรุปใบที่2นะครับ แอดก็จะให้เด่นเป็นนะครับ954นะครับแล้วก็ เป็น953นะครับ แล้วก็มีให้54นะครับ แล้วก็มี35นะครับ นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับกดแชร์นะครับได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเลขทำมือนะครับ ของแอดเองนะครับสมพร Channel นะครับ งวดนะครับ1 เมษายนนะครับ 2564 นะครับ ลอตเตอรี่นะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นนะครับการเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ การเสี่ยงโชคนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตามนี้เลยนะครับ ที่แอดบอกเลยนะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับใช้หลักสถิติและหลักความน่าจะเป็นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ชมเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับ เพื่อแอดจะหาข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับกดติดตามนะครับ แล้วก็ช่องนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับกดไลค์ ยกนิ้วโป้นะครับกดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะครับที่สำคัญนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับต้องกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพราะว่า YouTube จะไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้านะครับ แอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอยกมือ10 นิ้วพนมนะครับ กล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ